สวัสดีค่ะ สิย่างปลาดิบัดนะ เนี่ย ย่างปลา ปลาขาว ปลาขาวสูตร ปลาขาวนา นี่ปลาขาวสูตร ปลาสูตร นี่ปลาขาวนา
อย่ายกขึ้นสูงมันมองไม่เห็นค่ะ ยกขึ้น
ปลาขาวนา
คุณผู้ชมคะ ยายก็จะย่างปลานะคะ ยายบอกว่าเนี่ยลายแบบนี้นะคะ คือปลาขาวสูตร
ปลาขาวสูตร
อันนี้ปลาขาวนาจะเป็นตัวป้อมๆนะคะ อ้วนตรงกลางนะคะ แล้วก็ตรงนี้แหลมๆ แต่ปลาขาวสูตรเนี่ยยาว ตัวยาวค่ะ คุณผู้ชม ตัวยาวๆอย่างเงี้ย แต่เขาไข่นะคะ ค่ะ ก็ซื้อมานะคะ มีคนมาขายนะคะ ญาตินะคะ เขาไปหาที่หนองชลประทาน
ซื้อมา หนองชลประทาน
บ้านโคกก่อนะคะ คุณผู้ชม บ้านหนองหิน บ้านโคกก่อของเรานี่แหละนะคะ
ตำบลโคกก่อ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการย่างนะคะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ยายก็จะใส่เกลือนะคะ คุณผู้ชม ใส่เกลือ ค่ะ ตอนนี้ยายก็ใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะนำไปย่างนะคะ คุณผู้ชม ยายก็ใส่แค่เกลืออย่างเดียวเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชม
ไฟแล้ว แล้วเอาออกจากไฟก็ได้นิดเดียว
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กำลังย่างนะคะ ค่ะ ยายบอกว่าก็ย่างแล้วอย่าไปขยับมันบ่อย อย่าเอาออก เอาเข้า เอาเข้า เอาออก น้องจะเปื่อยนะคะ เขาจะได้กรอบอร่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เขากำลังสุกนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กำลังย่างอยู่นะคะ ไฟแรงนิดนึงนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าจะกลายเป็นสีดำไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังพอใช้ได้อยู่ เราจะเอียงตรงนี้ลงนิดนึง เผลอไม่ได้ถ้าไฟแรงคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งอ่ะ กำลังดี อึ๊บ นี่ อุ้ย ร่วง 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 ตัวนี้ร่วง คุณผู้ชมคะ อยู่เมืองนอกอ่ะ เราไม่ได้กินหรอกปลาแบบ ปลาแม่น้ำหรือว่า เนี่ย ปลาแม่น้ำอ่ะ ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ ถึงมีมันก็ไม่เหมือนกัน พันธุ์ปลาคนละพันธุ์นะคะ ก็นอกจากกลับมาเมืองไทยเรานี่แหละถึงจะได้กิน